อันนี้คือศึกเจ้ามวยไทยนะ ระหว่างบุญทิ้งกับบุญหลง สู้เขาไม่ได้หรอก
ดูจิกเหรอ
วันนี้พ่ออยู่ไง ห้าวไง โอ้ย โอ้ย ไอ้หลงก็ปีกตีสักทีหนึ่งดิ
ดูจิก
พั กเดียวไอ้หลงจิกปาก เออ สู้เขาลูก สู้เขา ไอ้หลงมันคงงงอ่ะ ทำอะไรของมันวะ เออ ไอ้หลงจิกเลยลูก จิก เออ จัดการมัน ทิ้งสู้เขาลูก เธอจะเชียร์ฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงิน
มีฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินเหรอ
เออ
มีใครฝ่ายแดงใครฝ่ายน้ำเงิน
โอ้ย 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 ไอ้บุญทิ้งมันงับปากไอ้หลง เอา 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 เออ ไอ้หลงไล่ ไอ้หลงไล่จิกแล้วตอนนี้ แตกแอนตาซินแจก 500 นะบอกเลย
แอนตาซินจ่าย 500
เออ เออ ทิ้งปากแตกแน่ เอ้ย โดน โดน โดนแล้ว เอ้ย โดนแล้ว ไอ้ทิ้งสู้เขาลูก เออ จัดการเลย เอา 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 พักเดียวมันจะตกแล้วมันจะกลิ้งลงไปนู่น เออ ไอ้หลงจัดการมัน เออ จัดการมันเลยเลย เออ ไอ้หลงสู้เขาลูก บุญหลงสู้เขาลูก อย่าไปกลัว บุญทิ้งจัดการเลย เออ ตอนนี้บุญทิ้งมันฝ่ายต่อนะ บุญหลงอยู่นิ่งๆนะ ดูเชิงนะ เออ บุญทิ้งแย็บซ้าย เออ บุญทิ้งแย็บขวา เออ บุญหลงฮุก ฮุกเลยลูก เออ เออ <laughs> รักกันสิลูก เอา ให้หลงจิกปาก
หลงเห็นลิ้นสงสัยเป็นของกิน
เอ้ย หลงจะจิกบุญทิ้ง จิกลิ้นบุญทิ้งแล้ว <laughs> ทิ้ง เอา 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 โดน โดนแล้ว โดนแล้ว
อ้าว หยุดแล้ว อ้าว
เหนื่อย เหนื่อย
หมดยก <laughs> อ้าว ยังไม่หมดยกอีกเหรอ
เป้ง ยกที่หนึ่งเริ่มชก มันน่าจะตีกันทั้งวันอะ อย่างนี้นะ ไม่ได้ตีนะ ท้าทาย ท้าทายกับระบบมากอะ ไอ้ทิ้งอะ
เล่นดูดู
เอ้ย ท้าทายระบบมากอะ หลงตีปีกสักทีสิลูก
หลงไม่กลัวครับ
หลงนิ่ง หลงนิ่ง ดูเชิง
เออ เอามือหลอก
เออ สัก เดี๋ยว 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 ไอ้ทิ้งลิ้นขาดแน่ ไอ้หลงเล็งอยู่ เล็งลิ้นอยู่ <laughs> เออ บุญทิ้ง เอ้ย เออ เอ้ย หนี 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 กลัว กลัว ไอ้หลงมันเอาจริงนะทิ้งนะ อย่าห้าว